สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้ก็ พาพ่อแสนสุขนะคะ ออกมาขัดเนื้อขัดตัวหน่อยค่ะ น้ำมันตกมันเนี่ยไม่ไหลได้เกือบเดือนแล้ว แต่อารมณ์ยังไม่นิ่งนะคะ ขมับก็ยังบวมเต่งอยู่เลยค่ะ แม่ๆเห็นสาวที่ไรก็ของขึ้นทุกทีนะคะ อยากจะไปจุ๊บแก้มเขา แต่ว่าก็ยังยังยังให้ไปไปถึงจุดนั้นยังไม่ได้นะคะ แม่ๆเพราะว่าเรารู้ดีว่าลูกชายเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อารมณ์แบบไหนนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่เอาสาวเข้ามาเสี่ยงเนาะ เราให้เขาอยู่ของเขาแบบนี้แต่ว่ามันปลอดภัยกับทุกคนดีกว่านะคะ อ่าก็พาเขามาถูเนื้อถูตัวหน่อยค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี หายตกมันปีนี้ไม่ได้ผอมเท่าทุกปีนะคะ ทุกปีนี้จะเห็นกระดูกเลย แต่ว่าปีนี้ยังไม่เห็นนะคะ ด้วยโครงสร้างโครงร่างกรรมพันธุ์ของพ่อแสนสุข เขาเป็นมาแบบนี้นะคะ แม่แม่เราก็ไม่สามารถอาจเปลี่ยนให้เขาขาสั้นตัวเล็กลงได้นะคะ กรรมพันธุ์พ่อกรรมพันธุ์แม่เขาขายาวมาแบบนี้เนาะค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี เขาดูร่างผอมก็จริง แต่ว่ามันเป็นมาตามกรรมพันธุ์เขานะคะ แม่เขาก็หุ่นแบบนี้แหละค่ะ หนูก็มั่นใจว่าเราก็เลี้ยงเขาอย่างดีที่สุดละค่ะแม่แม่แต่ว่าเขาหุ่นแบบนี้เนาะค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ถามว่าเขาอ้วนกว่านี้ได้ไหมเขาอ้วนกว่านี้ได้อีกแค่หน่อยนึงค่ะแม่แม่คือโครงสร้างเขาเนี่ยขายาวนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะก็ก็อย่างอย่างที่เห็นเลยนะคะ ไม่ได้เอาโซ่สองขาหน้าคู่ออกนะคะ เป็นเพียงเพราะว่า อย่างที่น้องนิกแจ้งไปช่วงต้นคลิปนะคะว่า อารมณ์เขาไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับเพื่อนๆเขาเท่าไหร่นะคะเอออันนี้น้องนิกพูดแจ้งตรงๆเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ถ้าว่าเป็นมิตรกันเมื่อไหร่เราก็แจ้งตรงๆ ตอนนี้ยังไม่เป็นมิตรเราก็ต้องแจ้งคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ให้ทราบแบบตรงๆเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งเราอยู่ใจกลางหมู่บ้านเขาเลยนะคะแล้วก็พ่อแสนสุขไม่ใช่ช้างเด็กแล้ว ถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ก็ชีวิตเลยเนาะค่ะแม่แม่อ่ะเนี่ยค่ะพี่น้องช้างช่วงเย็นๆเขาก็เดินกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ เราต้อง safety ความปลอดภัยลูกชายเราให้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอารมณ์เขาไม่นิ่งนะคะ แต่ถ้าว่าเขาหายร้อยเปอร์เซ็นต์อารมณ์เขานิ่งก็สบายเลยนะคะ แบบนั้นไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแม่แม่แต่อันนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ขออนุญาตยังไม่ใส่ดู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 เขาเกาเกาเกาคัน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 ดูงวงเขาค่ะแม่แม่เขาเกาอ่าบริเวณที่เขาคันนะคะ เอาต้นอ้อยนะคะ มาเกานะคะ ก็สำหรับพ่อแสนสุขนะเออดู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 คัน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 เอ็นดูความเกาอุ๋งของพ่อ <laughs> โอ้ยคนเขาจะเชื่อไหมนี่ว่าลูกสี่นะคะ แม่แม่ก็สอบถามเข้ามา เอ๊ะน้องนิกเขาก็เพิ่งอายุยี่สิบหกเองทำไมถึงเรียกเขาว่าพ่อเร็วจังเลยนะคะพ่อแสนสุขนี่เขาลูกสี่เชือกแล้วนะคะแม่แม่เผื่อท่านใดเพิ่งเข้ามาติดตามเนาะเอ๊ะทำไมถึงได้เรียกเขาแบบเป็นคุณพ่อเป็นนู่นนี่นั่นความจริงเรียกเขาพี่ก็ได้นะคะอายุเพิ่งจะเลขสองเองเนาะค่ะแม่แม่ เอฟ ซี เอาจริงๆจะเรียกพี่ก็ได้นะคะแต่ว่า คือเขาก็มีลูกอะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเขาไม่ได้ว่ามีลูกเป็นน้องนางคนเดียวนะคะลูกๆเขาที่แท้ที่แท้จริงอะค่ะอย่างขอยกตัวอย่างอย่างน้องแสนคำน้องแสนคูณนะคะก็นั่นก็ลูกเขาเลยนะคะคือเขาก็รุ่นพ่อแล้วอะค่ะแม่แม่ก็เลยติดปากเรียกเขาว่าเป็นคุณพ่อนะคะอาจจะไม่ได้เป็นคุณพ่อที่แท้จริงของลูกนางแต่ก็เลี้ยงดูลูกนางมาเนาะค่ะแม่แม่ส่วนตอนนี้อ้วนก็หัวใจว้าวุ่นอยู่ทางนู้นนะคะต้องอาบน้ำกันคนละรอบค่ะแม่แม่เนื่องด้วยพ่อแสนสุขเขา ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะก็เลยว่า
โอ้ยดูดูไอ้ก็นั่นน่ะ
คือเราไม่อยากให้อ้วนมาเห็นอะไรที่เราไม่อยากให้เห็นนะคะ ให้เขาได้ เก็บอารมณ์ของเขา ไว้กับเขาดีกว่านะคะเพราะว่าลูกนางเป็นวัยตอนนี้วัยหกขวบเนี่ยวัยกำลัง อยากเรียนรู้วัยกำลังจดจำนะคะวัยกำลังแบบ มีความทรงจำที่แบบจำได้เร็ว อยากให้เขาจดจำพ่อแสนของเขาใน มุมที่น่ารักเท่านั้นนะคะแม่แม่อันนี้เท่านั้นเลยพูดตรงๆเลยนะคะ อ่าไม่อยากให้เขาจดจำใน อารมณ์ที่รุนแรง และไม่เป็นมิตรนะคะอ่า เนาะถึงแม้ว่าในอนาคตลูกนางอาจจะต้องเจอมันต้องเจออยู่แล้วนะคะแม่แม่แต่ว่า ในตอนนี้ที่เราทำได้เราก็อยากจะให้แต่เขาเจอแต่สิ่งที่มันดีเนาะค่ะอ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะกลัวว่าลูกนางมาเล่นน้ำกับพ่อแสนกลัวว่าเขาวิ่งไปวิ่งมาด้วยความที่อารมณ์พ่อแสนยังไม่นิ่งกลัวพ่อแสนจะอารมณ์เสียใส่ด้วยนะคะ คือเขารักกันก็ดีอยู่แล้วเนาะแม่แม่ เอฟ ซี ไม่เอาไม่เอาที่แบบว่า นู่นนี่นั่นดีกว่านะคะเดี๋ยวให้อารมณ์เขานิ่งกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะคะ ซึ่งตอนนี้เขายัง อารมณ์พ่อแสนเนี่ย ยังไม่สามารถพาออกนอกบ้านได้นะคะแม่แม่พูดตรงๆเลยว่าไม่กล้าเลยนะคะไม่กล้าพาออกไปเลย อย่างนี้ตามภาษาควานช้างเขาเรียกว่าตกมันแล้วอั้นค่ะเนาะตาอ้วน อั้นในที่นี้ก็คือแบบ อารมณ์ยังไม่ดียังฉุนเฉียวอยู่เออยังฉุนเฉียวอยู่อารมณ์ก็ยังตึงตึงอยู่นะคะแต่แต่เออระแวงอยู่แต่เพียงแต่ว่าไม่มีน้ำมันตกมันไหลออกมาเท่านั้นเองนะคะอันนี้ถ้าภาษาควานช้างบ้านเราเขาจะเรียกว่าแบบอั้นนะคะแม่แม่แต่ว่าทางนี้ทางนั้นแต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ตามภาษาบ้านเราจะเรียกว่าแบบนี้นะคะ นะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆ แม่ๆดูขมับหลังหางตานะคะ ยังบวมออกมาอยู่นะ มันยังเป็นก้อนๆอยู่เลยนะคะนะ อ่ะ ก็ เอาไว้ก่อนดีกว่านะคะ แม่ๆเอาไว้ก่อนดีกว่า หนูเนี่ย ภาวนาทุกวันนะคะ เราทำอาชีพนี้เนาะค่ะ แม่ๆ ไม่อยากจะพบไม่อยากจะเจอเลยอะไรที่เราไม่อยากเจอนะคะ ก็เราเอาที่ปลอดภัยดีกว่า หนูจะแจ้งคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ตลอดเลยนะคะ ถ้าไหนที่ไม่มั่นใจรู้สึกว่าลูกไม่ปลอดภัยจะไม่ทำจะไม่พาไปเด็ดขาดเลยนะคะ จนกว่าจะแบบ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่คอยหน่อยนะคะ อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าเราเอาความชัวร์ดีกว่าเนาะค่ะ อ่า ส่วนพ่อแสนเวลาเขาหายตกมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อารมณ์เขาก็น่ารักนะคะ อย่างที่ทุกท่านเห็น เขาก็ คือมุมที่ดุร้ายก็มีนะคะ อ่า มุมที่เขาน่ารักก็เยอะนะคะ อ่า อยากให้แต่ลูกนางเขาจำแต่ สิ่งที่ดีของพ่อดีกว่าเนาะค่ะ แม่ๆ ไม่อยากให้เขาจำว่า อ้าว พ่อเคยทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ หนูก็ต้องทำได้ ไม่อยากให้เขาจำแล้วเขาไปทำกับ อาจจะทำกับเราหรือทำกับคนอื่น ไม่อยากให้เขาทำนะคะ แม่ๆ ไม่อยากให้เขาเห็น นะคะ ก็เอาที่ชัวร์ๆเนาะค่ะ แม่ๆ ส่วนพ่อแสนก็ยาวไปค่ะ กำหนดเขาก็ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้า ถ้าเขาหายตกมันแบบทุกปี แม่ๆดูคราบตกมันยังติดแก้มอยู่เลยนะคะ ดูอ้วน อ้วนอยากมาเล่นกับพ่อได้ค่ะนะแม่ๆ <laughs> เห็นดูตัวน้อย ตาจุกมาพอดีเลยเจ้า แมนบอลน่ะ เอาตาฝาด โอ้ไม่ใช่ น้องอ้วน ต่อไปเป็นคิวน้องอ้วนค่ะแม่แม่ น้องอ้วนจะไปอาบน้ำทีนึงค่ะ นี่เป็นคิวพ่อแสน ต้องไปกันคนละทีค่ะแม่แม่ อยู่ กินข้าวอยู่ กินข้าวอยู่จ้า อะไรจ้าพ่อแสน พ่อแสนจะเอาต้นสับปะรดสิ อ่ะ <laughs> เด็กอ้วนมันโดนตดยังไงนี่ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ขอโชว์แค่พ่อแสนก่อนแล้วกันนะคะ แม่แม่ถ่ายเป็นสองคลิปแล้วกันเนาะค่ะ ถ้าแบบถ่ายต่อกันมันจะยาวเกินไป นี่ก็เกือบจะสิบนาทีแล้วนะคะ ก็ ฝากทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้พ่อแสนด้วยนะคะ น้องนิกก็ เฝ้านับวันเวลาที่พ่อแสนจะหายตกมันเราจะได้ เอ่อเดินทางไปทำงานนะคะ เราจะได้แบบว่าไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆเขาเนาะค่ะ อยากให้ลูกนางได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของพ่อแสนด้วยนะคะ แต่ว่าลูกนางก็ยังเป็นช้างตกงานอยู่นะคะ แม่ๆ แต่ว่าถ้าพ่อไปก็พ่วงไปด้วยกันนะคะ ไปด้วยกัน อ่า ไปด้วยกัน แล้วก็แบบว่าทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ แม่ๆ เอฟ ซี นะคะ ให้เขาได้เรียนรู้นะคะว่า อ่า เวลาเจอผู้คนอื่นจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะ อ่า แบบนั้นแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ที่บ้านเขาก็อยู่แต่กับพ่อเนาะ แม่ๆค่ะ นานๆทีจะได้ ไปเจอ บุคคลภายนอกนะคะ คนอื่นๆเขาบ้างนะคะ ก็ อยากให้จดจำแต่สิ่งที่ดีนะคะ ปีนี้ไม่แน่ใจว่าพ่อแสนจะได้มีแฟนไหมนะคะ แม่แม่รอดูสาวๆเขาก่อนไม่รู้ใครสาวๆเขาจะยังคอยไหมนะคะ เพราะว่า อืม ก็นานแล้วค่ะแม่แม่แล้วถ้าไม่รักเนี่ยไม่ยอมหอมแก้มเขานะคะแม่แม่ถ้าไม่รักก็คือไม่รักเลย ไม่ใช่ว่าไม่รักแล้วมาหลอกหอมแก้มไม่มีนะคะพ่อแสนถ้าพ่อแสนถ้าเขารักก็คือรักเป็นแฟนแล้วก็มีลูกด้วยเลยนะคะ แต่ถ้าไม่รักก็คือเรียนเชิญออกจากบ้านผมเลยครับ จะ feel นี้เลยนะคะแม่แม่ก็เนาะผู้บ่าวนะคะไม่รักก็ไม่หอม <laughs> ที่เขารักมาสี่เชือกมีลูกด้วยกันทุกเชือกนะคะทั้งสี่เชือก แต่ถ้าเชือกไหนไม่รักก็ ก็คืออ่ะซื้อตั๋วให้กลับบ้านเลยอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่ <laughs> ครับครับผมครับเดี๋ยวแม่เอาให้ครับผมนะคะแม่แม่อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูอ้วนกันต่อนะคะยังไงก็ฝากทุกๆท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแสนสุขด้วยนะคะหวังว่าเร็วๆนี้เราจะได้เจอภาพที่น่ารักน่ารักของพ่อลูกเนาะค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ให้พ่อแสนกินต้นสับปะรดคอยก่อนนะคะโอเคค่ะโอ้ลมมาแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแม่แม่สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ